โอ้หาเลยโอ้ย สวัสดีสวัสดีโอ้ยอย่าไปหัวซักหัวผม แทมโอ้โอ้โอ้ มันเป็นมุกครับผม นี่ครับแว่นอเนกประสงค์มีตาข้างเดียวครับผมข้างหนึ่งตาบอด ตาบอดครับตาบอดตาบอดนี่ครับตาบอดเพราะรักรักเธอเพราะตาบอดนะครับเขาเอิ้นว่าอีหยังเนาะโอ้สั่งต่อผมจำไม่ได้แล้วนี่ครับผมเชฟกระทะไฟฟ้าหรือเชฟกระทะทองแดงจะมาเสนอเมนูยังวะ ยังวะ ต้มหนังงัวหรือหนังควายครับผมหนังงัวครับผมต้มส้มนะครับผมเรียกต้มส้ม เดี๋ยวขอใส่แว่นตาสิครับ โอ้แดดอีกแล้วโอ้ยนะ มันเป็นมุกครับผม โอ้กินกันกินกันโอ้ไปไหมครับอะไรเป็นอะไรสักขาเนาะ นี่ครับผม อ่าขอกิ๊กร้อนครับกันแรกเนาะ ประชาชนอืมประชาชนเลยครับมอแมนเอาไหมอ่านี่ครับผมเนาะมันบ่ได้นะครับมันหมักไหลตามน้ำมันลื่นนะประกาศอีหยังบ่ดอกเนาะ นั่นโอ้ย โอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเพื่อเป็นการเสียนาฬิกาผม I love you ครับผม โอ้เห็นหุงบ้านนอกกูเห็นหุ่งครับผมเห็นหุ่ง นี่ครับผมสำหรับคนมาเห็นหุ่งนะครับมันมีเทคนิคนะครับเนาะเวลานอนยามคืนนะครับคันบ่เห็นหุ่งนอนเปิดไฟครับผมนี่เป็นไดเชียบ ครับผมอ่ะ ขั้นแรกนะครับเนาะ ยังนี่ เป็นไดครับผม เน่ อะไรนะครับเนาะ โคโค่เลยครับ โอ้นั่นโอ้ย โอ้ยไม่เอาไหม เป็นไงครับอันนี้ สายแล้วสายแล้ว ผมคาดการพัชไลมาจากกันนี่แหละครับ ผ่านการขา ผ่านการฆ่ายิงฆ่าเชื้อโดยแสงอุลตราไวโอเลตครับผมนี่เป็นไงผม อ่า เชฟกระทะไฟฟ้าหรือเชฟกระทะทองแดงกลิ่นสนำเสนอนี่ครับ ขั้นแรกนะครับแซ่บๆครับผมโอ้ยไม่ค่อยเห็นหุงไหมเอาทีเท่านั้นสิเนาะนี่ละ นี่ครับผมหัวหงอกหยอกสาวได้ครับผมเถ่าแต่แขวแอลยังดีครับผมเคยสายพานลงสีบ่นั่นแหละครับแอลผมเป็นเสร็จละจบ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  หยอกกันดูผู้สาวสมหน่อยอ่าขั้นแรกนะครับผม ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้พร้อมครับผม นี่ สไตล์ผมนะครับเนาะ ชีวิตบ้านๆครับนาผม มาแม่สาวๆมากัดก้อนเกลือกินกับพี่ไม้นี่ครับผม ต้มร้อนๆนั้นครับผมผมจะข้างหมอจะโดนเติบเลยโอ้หายใจน้ำพุท่านครับผมเอ้านะ ยังมันแก่ครับวันนี้เดี๋ยวแก่รู้เรื่องเลยครับผม แบบยังไงนะโอ้ยอมไปนะครับจะกินกันแต่มันอดใส่ขันยามันเบิดใส่อมหมดนะครับอมไปเรื่อยๆ บริชวนบอกเจ้าบอกเป็นนักข่าวผมขันบอกอึกมันอึดลงไปท้องเบิดท้องมันเปลืองครับผม เป็นแดงเจ้าว่า มึงครับป้องป้องไม่แป้งยังไม่ฟังได้ได เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับผมหาหาฟืนมาจูกันครับ อ้าวจูกันนะ แถมแถมนี่ครับผมฟืนครับผมฟืนอเนกประสงค์จากวัดป่าครับผม นี่ให้ให้เครดิตอาจารย์วัดป่าผม นี่ครับผมอยู่เข้าไป ไม่ใช่เลยครับผมอยู่เข้าไป ถ้าเข้าเดียวครับผมโอ้เป็นไงครับตะหลิว ว่าตกใส่ขี้ดิน <laughs> ผมขาเชื้อจากรังสีอุลตราไวโอเลตเรียบร้อยครับ ปลอดภัยครับผม โอ้ต้องบอกว่าเสียบนานแล้วครับ <laughs> ตำบักพริกเนาะตำบักพริกเหรอเอาไปล้างล้างน้ำมาล้างหน้าว่าหน้าร้อนๆใส่กล่องมาว่าได้ครับแสบหน้าไปเลย ไม่เป็นไรครับอดเอา โอ้เดี๋ยวโอ้หลบมือซะละ นี่ครับผม โอ้ผมลืมเปิดพัดลมหน่อยเดี๋ยวนะ ราคาเดียวครับผม นี่ชิวๆกับแฟนกับแฟนพัดลมครับผมแฟนแปลว่าพัดลมภาษาอังกฤษแปลว่าพัดลมครับผมแฟนครับ ชิวๆกับแฟนครับผม เดี๋ยวแฟนผมห่างมา อ่านี่ครับผม ชิวๆกับแฟนครับ ชิวๆกับพัดลม เป็นไดจะวะทักว่าจะวะ โอ้ยครับเป็นเป็นเนาะเป็นเนาะใจเย็นๆครับอย่าเย็นเน้นขึ้นน้ำลมต้มไก่ครับสิเนาะ อันนี้ผมจะขอใส่เลยครับ หนังงัวหรือหนังควายก็ได้นะครับ <laughs> หนังควายไปนะนี่ครับผมเทลงไป นี่ละ ไม่แซ่บไปหาหมอโคคนสวยครับผมพิกัดบ้านสอง หมอหานมันไกลเกินไปโพดไหมครับไกลโพดเนาะนี่ครับผม อ๋อมีแหงครับมีแหงเลย ขอชิวๆกับแฟนแป๊บนึงครับผม ยังตายออกแล้ว อ๋อ จ้าเอ๋เห็นหน้าเขาคิดดอกผู้สาวสำน้อยใจเย็นๆ โอ้ นี่เรียกว่ายางตายนะครับยางตายออกแล้ว เมื่อกินข้าวเที่ยงครับโอ้นี่ก็บ่ายสามบ่ายสี่แล้วเนาะจะมันยากยังยากสั่งตะเวียกตั้งงานครับเนาะ อืมผู้ใดผู้สาวสำหน่อยผู้อยากผู้สาวไม่ห่างไม่ใหม่รับไปอนุเคราะห์นะครับผมเลี้ยงง่ายกินง่ายครับผม เลี้ยงง่ายสบายสบายครับผมชิวๆกินได้ที่ไหนเบิร์ดครับ นี่ครับผมนี่ ไม่ห่างไม่ใหม่สนใจทักแชทครับผม <laughs> น้ำตาจะไหล นี่ครับผมโอ้เนาะชีวิตลำเค็ญครับผมโอ้เราสิลองเฟซบุ๊กฟังกับเอาดีกว่าเนาะผมเขินมา เพราะแมวว่ามันหลายเส้นเหลือเกินครับช่วงนี้ผมเป็นหนุ่มฮอตด้วยจ้ะวะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวดังครับผมเดี๋ยวแจ้งเกิดในการบันเทิงดีกว่า โอ้ไม่ไม่ไม่แจ้งครับไม่แจ้งไม่แจ้งเพราะผมมืดอยู่แล้ว อย่าลืมนะครับที่ผมบอกไปขันไผบ่เห็นหุงตาบอดตาฟักไหนขอเห็นหุง ขันบ่เห็นหุงนอนเปิดไฟนอนยามคืนนะครับเห็นหุงอีหลี เป็นไงครับผม ฝีมือ ผมก็ว่าผมเนาะแต่ผมขอใส่เป็นตายนะเนาะเก๊กไหลมัน อืมไม่ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า เป็นไงครับผม ปาดโธ่ พูดโอ้ยไปฟันกันอะไร นะครับโอ้เนาะผมอยากกินเขาได้หิวเขาแห้งครับเนี่ย ก็สละเวลามาหาหมู่เจ้านี่ล่ะไปเดี๋ยวกินหมู่เจ้าเบิ่งนี่ล่ะหมู่เจ้าจะสิว่าจังไดก็อย่า ครับผมต้มร้อนๆเนาะเพิ่นเขาเจ้าก็เว้ากันปุ้งเว้งๆเพิ่นเฮาก็เฮ็ดเนาะกินไปนะครับเนาะ นี่ครับผมโอ้ฮ้อนๆต้องฮ้อนอีหลีครับผมยางตายกับพร้อมกัน เราเคี่ยวไปเรื่อยนะครับต้มประมาณสัก ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเนาะมันจบแซ่บมันปื้ยจังหน่อยแต่ว่าขั้นแรกก็ต้มมาแล้วล่ะ เดี๋ยวมันย้ายครับผม ชิวๆกับแฟนกับแฟนนั่งห่างแฟน ไอ้ปีเอกลักษณ์มันก็มีกระเป๋าให้ขังครับนี่กระเป๋ากระเป๋านี่บ่แม่นบ่แม่นลาคอสได้ครับลาขึ้นครับผมนี่เป็นได เราใส่ใบมุ้งจังหน่อยนะครับเนาะมาให้มันแซ่บเนาะสมๆจังหน่อยสมไปรวยครับผมนี่ อืม เขามีแตลาคอสผมมีแตลาขึ้นครับผมลาคอสไม่มีแตลาขึ้นครับผมกระเป๋ากระดาษยี่ห้อเนาะโอ้ ครับผมโอ้ใส่น้ำจังหน่อยเนาะ มันขลุกคลิกเกินไปเอาใส่น้ำจังหน่อยครับเนาะใส่น้ำขลุกคลิกเกินไป จ๊ะเอ๋ครับผมมาแล้วอุตสาหซ้ำน้อยเดี๋ยวผมขอกินก่อนนะครับ มีแห้งครับผม โอ้สีดังคาขึ้นโอ้เดี๋ยวผมนครดังคาขึ้นหักจังนั้นก็นักขันแรงเนาะ โอ้ยางตายครับพี่น้องแมว โอ้กระเป๋ากระเป๋ามากระเพาะก็ยังครับเอาดีกว่า มันเป็นมรดกครับผม มรดกสืบทอดจากผู้พีมันซึกมาไว้มันแจกมันให้ครับของชำรวยของชำรวยครับเป็นไว้ให้เป็นที่ระทึกเอามาที่ระลึกครับผม นี่ครับผมชิวๆจังหวัดนะครับยังกินแบบค้าขึ้นหางค้ากล้วยแหนงครับมันบ้านผมมาค้ากล้วยแหนงเนาะ เป็นไงสบายวะเจ้าวะ ครับผมเป็นที่เนาะประมาณนี้เนาะ อืมแต่เสียพัก อืมอย่าบอกใครเคียวครับเพราะเสียไปหาหมอโกคนสวยครับผมพี่กันเป็นช่องครับผมอีหลี ชิวๆกับแฟนของเฮียแตกเฮียแตกแล้วครับยางไตออก เป็นเด้ โอเคครับผม น้ำปลาตายยังวะ ปลาไส้ตันครับผมสามขวดร้อยครับผม <laughs> มาทานชายไทยครับผม ที่ปรสที่ปรสไม่มีครับผมบ้านผม <laughs> ผมใช้กันอย่างนี้ครับประหยัดดีไม่เปียง <laughs> โอ้ก็ได้แต่ผมมักนะครับเนาะผมมันต้องผมมันตั้งได้ก็ได้ ใครมักแพงผมกินแพงก็ได้กินหรูก็นี่ก็ได้ถ้าผมอยากกินจังสี่เพราะผมมักจังสี่อันนี้สี่เดียวกันนะภาษาสำนัก ชูรสครับผมผงนัวใส่เนื้อใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยครับผมถ้าไม่ใส่เลยไม่มีรสชาติครับผมดึกขอป้ามากับมากินครับผม เดี๋ยวขอซีมก่อนนะครับผม ซีมกันนะอยากตะมูอยากเบี้ยวนะผู้สาวตรงไหน เป็นไงครับคากล้วยแหนง โอ้นะ สนใจไหมครับ การก้อนก้อนเกลือกินด้วยกันกับอ้ายนี่ครับผม มีเตียงบาค่าตัวผมบ่แพงดอกเราเขากักหนึ่งกับเงินสิบห้าร้อยเพิ่นแถมกระสอบเขากระสอบหนึ่งมันให้ไปยุบไปใส่กับไปรวดเพิ่นเพิ่นว่า <laughs> ตะเลือดตัวมาผู้สาวซ้ำหน่อย อ่า อ่าขอชิมกันครับผม อื้อหือ แต่บ่แซ่บบ่จบเป็นคนป่วยแท้อีหลี อ่านี่ครับผมเอาเอาไงผมถือว่าเออเมนูต้มแซ่บ ต้มแซ่บเครื่องหนังควายแล้วกัน <laughs> หนังวัวนะครับเนาะหนังควายหนังควายไปเลยหนังหนังวัวครับผมหนังต้มต้มแซ่บหนังวัวครับผม ถ้าไม่แซ่บคนเป็นคนป่วยครับผมขึ้นไม่เราเนาะ ปัดโธ่ นี่ครับ เมื่อไหร่เวลาอันสมควรสมควรแล้วเนาะอยู่ทำการแสดงนี่ครับ นะจะจอบบังคับกันนะครับ นี่ครับผมขออนุญาตหยาบคายครับผม ผักครับผม ผักหอมเปรย์นะครับภาษาไทยเขาเรียกผักชีฝรั่งนะครับนี่ ผมไปอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็บอกถความหลังนะครับเนาะ ไปอยู่กรุงเทพไม่ไม้นะไปเห็นงานอยู่ที่เป็นเด็กเสิร์ฟครับผม เฮ้ยเอ้ยมื้อนี้ได้ป่ะนะผมก็พอดี สนิทกันกับป๋าตรงกับเพื่อนเฮียตรงนะเรา มีธุรกิจของเราเป็นเจ้าของธุรกิจขายรถวอลโว่นะครับเราไปกินเหล้ากันจำเนาะผมสนิทเพิ่นเอาไงว่าแขกประจำเพิ่นเป็นแขกประจำเนาะ เอ้เฮียป่ะนะเฮียเฮียเอ้มื้อนี้ได้ป่ะนะผมก็ยังเนาะเดี๋ยวกันยามหาแล้วเนาะ มึงคือไปเอาผักชีฝรั่งไปกูหน่อยป่ะนะ แม่ด้วยความสุขความมาไปไปกรุงเทพไปใหม่เขาไปปีแรกพร้อม ตายบ่กูผักชีฝรั่งมันยังป่ะนะ ผมเรียนไป ที่กล้าถามกับบ่ค่อยกล้าถามพวกเนาะ เราก็สนิทเพิ่นที่เรากินข้าวนำกันเลย ผมผมบ่ถามว่าไงลวงคือว่ามันลวงเนาะเขาไปของครัว ไอ้ผักชีจีนมา แต่จริงๆยิ้มบ่ได้ว่าผมเฮ็ดหยังเป็นได้ทิปนะถือผักชีจีนผักชีจีนอย่างมามาเฮียเอาปลาได้ครับเดี๋ยวจะสิพรุ่งนี้ได้ทำทานแล้วดึงเชือกมาทาได้ทิปนะ ครับต่อมาเฮียพะนะมึงเอามึงเอาทำไมมันมันนี่มันไม่ใช่ผักชีฝรั่งพะนะ เออผักชีฝรั่งมันหยังเนาะบาดมันก็บ่รู้จักเนาะ ถึงแม่เราท้องได้เห็นผักชีลาวไปเนี่ย ดึงลงมาว่าอีเหี้ยพะนะมันไม่ใช่อีพะนะเป็นจังได๋เพิ่นกล่าวความไว้นี่ขึ้นมาฮอดเพิ่นนี่ครับผักหอมปีครับภาษาไทยเปิดผักชีฝรั่งครับอย่าลืมนะครับสอนลูกสอนหลานนำสิอยากอายใครหน้าเขา <laughs> สุดท้ายได้เบิดกันโลกครับบ่ได้ทิปจ้อย <laughs> นี่แหละครับจำฝังใจครับผักชีฝรั่งนี่ <laughs> มันอย่าไปลืมไปเด็ดขาด เป็นไงครับพี่ว่า ครับอยู่ประมาณนี้ครับ สรุปแล้วขึ้นในการบริการเฮียตรงแทนที่พาลอยครับผม ขาประจำเพิ่นมาบัดได้บ่เคยผิดหวังครับผม พอจาก ย่อดากดมผลเป็นว่าผู้สาวหน่อย <laughs> มาดูบาดมันใหญ่ให้มาชูมือครับเนาะ นี่ครับผมผักชีโรยหน้าเบิ่งแน่ ว่าสิว่าจังไดเนาะครับบ่แซ่บผมก็ผู้เจ้าผู้ดอก นี่ครับผมเป็นได้ผมก็ว่าคักก็บัวไรบ่ได้อันนี้บัวแรงครับผม นี่ อ่าผมกลับมาเดี๋ยวผมชิมใหม่รอบครับ อ่ะชิมชนแก้ว โอ้ปฏิโตโอ้ ยึดชุดครับยอด เดี๋ยวผมขอจบการรายงานข่าวนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้มันมันขัดอุ้ยนั่นๆเดี๋ยวจอบบังกันเด้อภาษาสำนายปฏิว่าพอตอร์ปิโดเด้อ ครับผม ไม่ใช่ครับผม สวัสดีครับผม